สร้างเสน่ห์ให้เมืองด้วยมาสคอตทางวัฒนธรรม Modernize คอลัมน์ที่เล่าเรื่องการพลิกภูมิปัญญาท้องถิ่นให้ทันสมัย ตอนนี้จะพาไปฟังเรื่องราวของ Cultural Mascot กันค่ะ ปีนี้ในงานเชียงราย Sustainable Week สองพันยี่สิบสี่ มีการสร้างประติมากรรมพญาลวงยักษ์ โดยศิลปินธรรมดา ผลิตจากพลาสติกเหลือใช้ที่ได้รับบริจาคจากหลายพื้นที่ งานนี้เมื่อนำมาแสดงคู่กับการฉายแสง Projection Mapping ที่หอนาฬิกาเก่าเชียงราย ก็ทำให้ได้รับความสนใจอย่างมากจากชาวโซเชียล ลงใต้ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างที่ปักษ์ใต้ Design Week กับโครงการสงขลา Mermaid ในปีนี้ได้ต่อยอดตำนานนางเงือกและรูปปั้นเงือกทอง สัญลักษณ์ประจำจังหวัดสงขลาที่หาดสมิหลา และกิจกรรมเขียนเล่าเรื่องนางเงือกในจินตนาการ เป็นตัวอย่างที่ดีในการนำเรื่องราวในตำนาน ไปใช้ในกิจกรรมและโครงการต่างๆของจังหวัด Cultural Mascot คือเครื่องมืออันทรงพลังที่ช่วยสร้าง City Branding และทำให้จังหวัดเป็นที่รู้จักได้เมื่อนำการสื่อสารให้น่าสนใจ ติดตามตอนต่อไปของคอลัมน์ Modernize ได้ในตอนหน้านะคะ